สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามเรื่องการเสริมทัพของเชลซีนะครับ ก็มีข่าวที่ให้ความสนใจนักเตะหลายคนเลยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งก็แนะนำเลยครับทั้ง Suzuki Swift เอ็กซ์ แอล เซเว่น หรือจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ Suzuki Super Flash Deal ครับ หมดเขตปลายปีนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดานะครับ ก็ ความน่าสนใจเมื่อวานนี้ฟุตบอลโลกนี่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะทราบผลกันไปแล้วล่ะนะฮะ เพราะฉะนั้นไปดูข่าวกันแบบเต็มๆไปเลยนะฮะมีรายงานจากอดัมนิวสันครับนักข่าวจากฟุตบอลลอนดอนครับบอกว่าเชลซีเนี่ยจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับแอสตันวิลล่าที่อาบูดาบีในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับก็ก่อนหน้านี้เคยรายงานไปแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเชลซีจะมีช่วงไปเก็บตัว ที่ตะวันออกกลางนะครับแล้วก็จะมีแมตช์อุ่นเครื่องสองนัดนี่คือหนึ่งในสองนัดครับที่เชลซีจะเจอกับแอสตันวิลล่านะครับขณะที่อาลียูซิเซ่ครับโค้ชทีมชาติเซเนกัล นะฮะออกมาปกป้องเอดูอาร์เมนดี้ครับจากจังหวะการเสียประตูแล้วก็แพ้กับฮอลแลนด์นะครับเขาบอกว่าเมนดี้เนี่ยทำงานของเขาได้ดีมากครับเขามีความตั้งใจแน่วแน่พวกเราคุยกันเรื่องของการแข่งขันครับคุณภาพของเมนดี้ด้วยนะฮะก็คุณภาพของเขาเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วครับมันบอกด้วยตัวมันเองอยู่แล้วฟอร์มเขาอาจจะมีขึ้นมีลงบ้างแต่เขามีความไว้วางใจที่มองไม่เห็นจากผมอยู่เกมต่อไปเขาจะอยู่ในสนามแน่นอนนะครับอันนี้เป็นความเห็นจากอาริยูซิเซ่นะครับส่วนคาริดูคูลิบาลีครับก็ออกมาปกป้องเมนดี้เหมือนกันครับบอกว่าพวกเราเล่นอยู่ในสโมสรเดียวกันเราเป็นพี่น้องชาวเซเนกัลที่คุยกันเยอะมากเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญอย่างมากสำหรับพวกเราครับและมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องผ่านช่วงเวลายากๆไปให้ได้ผมคิดว่าเรากำลังทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ครับเวลาที่ทีมแพ้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะใครคนใดคนหนึ่งครับมันเป็นเรื่องของทุกคนเราไม่ควรทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ครับเอดูอาร์เมนดี้ก็รู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ เราเองก็เช่นกันครับทุกคนต้องมีส่วนร่วมมันไม่ง่ายกับการออกสตาร์ทด้วยความพ่ายแพ้ครับตอนนี้เราเหมือนกำลัง เรียกว่าหลังพิงเชือก พวกเราคือสิงโตครับเราจะพยายามเก็บไปได้หกคะแนนเต็มเพราะจิตใจของเรานั้นเหมือนกับนักรบนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูฮะผลงานของเซเนกัลจะเป็นอย่างไรหลังจากนัดแรกแพ้ไปแล้วนะครับขณะที่ฟุตบอลอิตาเลียครับรายงานว่าโรเมลูลูคาคูเนี่ยกลับมาฝึกซ้อมกับทีมชาติเบลเยียมได้แล้วในวันนี้ครับแต่ยังไม่มีการยืนยันว่านักเตะพร้อมลงเล่นแล้วหรือยังนะครับ นอกจากนี้ครับเมื่อวานนี้ฮะบราซิลที่ชนะเซอร์เบียไป สองศูนย์ นะครับ มีรายงานว่าเตียโกซิลวาเนี่ยถูกเลี้ยงผ่านแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับในการลงเล่นฟุตบอลโลกให้บราซิล สิบสอง เกมหลังสุดซึ่งเกมเดียวที่เขาถูกเลี้ยงผ่านก็คือเกมที่เจอเนเธอร์แลนด์ในปี สองพันสิบสี่ นะครับโอ้สถิติโคตรโหดนะฮะ ขณะเดียวกันครับมีสถิติที่น่าสนใจของเตียโกซิลวาครับในเกมกับเซอร์เบียครับลงเล่น เก้าสิบ นาทีนะฮะเคลียร์บอลหนึ่งครั้งบล็อกลูกยิงหนึ่งครั้งสัมผัสบอล เจ็ดสิบเก้า ครั้งครับจ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ วางบอลยาวสำเร็จ สี่จากหก ครั้งแล้วก็ชนะการดวลบนพื้นหนึ่งครั้งนะครับจากทั้งหมดหนึ่งครั้งนะฮะก็สถิติโหดมากนะฮะสำหรับเตียโกซิลวานะครับนอกจากนี้ซิลวาเนี่ยยังพูดถึงฟอร์มการเล่นและสภาพร่างกายของตัวเองครับแกออกมาสัมภาษณ์ครับบอกว่าผมกำลัง enjoy กับเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเตียโกซิลวาในตอนนี้นะครับและผมคิดว่าด้วยวัยของผมเวลานี้เนี่ยผมกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพของการค้าแข้งนะครับโอ้โหในวัยสามสิบแปดครับคนอื่นนี่โรยไปแล้วเลิกไปแล้วนะแกบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับโอ้โหโคตรโหดเลยครับเตียโกซิลวานะฮะขณะเดียวกันครับเอ่ออดัมนิวสันก็รายงานว่าเดี๋ยวเชลซีเนี่ยจะคุยกับเตียโกซิลวาเรื่องของอนาคตนักเตะนะครับหลังจากจบในฟุตบอลโลกนะครับก็เดี๋ยวดูว่าจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือเปล่านะฮะหลายคนก็เชียร์นะว่าอยากให้ต่อสัญญานะครับนอกจากนี้ครับมีรายงานว่าไซมอนฟิลิปครับบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมเปิดการเจรจาเบื้องต้นในการที่จะเซ็นสัญญากับเลโดทอสซาครับปีกของไบรตันในเร็วๆนี้นะครับก็ทอสซานี่สัญญาจะหมดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่าแกมีออปชั่นขยายต่อไปด้วยก็เดี๋ยวดูว่าเชลซีจะยื่นข้อเสนอดึงทอสซาหรือเปล่านะฮะขณะเดียวกันครับทางฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยก็รายงานคล้ายกันครับบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมเปิดโต๊ะเจรจากับไบรตันเพื่อขอซื้อตัวเลโดทอสซามาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้เนื่องจากนักเตะเนี่ยกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับก็รายงานคล้ายกันเลยครับ ฟุตบอลอินไซเดอร์กับทางด้านของไซมอนฟิลิปนะฮะแต่สื่อใหญ่ยังไม่ได้มีการรายงานนะฮะ ขณะเดียวกันครับสื่อในอิตาลีครับ เกาโชเมอร์คาโต้ครับรายงานว่า เชลซีเนี่ยสนใจดึงตัวอาเดียงราบิโอไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยพร้อมยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยปีละสิบล้านยูโรให้กับนักเตะพิจารณานะครับอันนี้เป็นสื่อในอิตาลีนะฮะรายงานครับว่าจะเอาอาเดียงราบิโอนะครับ ขณะเดียวกันครับ นิซ่ากินเซล่าเนี่ยบอกว่าเอซีมิลานเนี่ยสนใจในตัวอามาโดโบรยานะครับแต่เชลซีเนี่ยจะปฏิเสธทุกข้อเสนอที่เข้ามาหานักเตะนะครับและตัวนักเตะเองก็ไม่อยากจะย้ายออกจากเชลซีด้วยนะครับก็มิลานเนี่ยมีข่าวสนใจทั้งฮาคิมซีเอ็กทั้งโบรยานะฮะแต่โบรยานี่ยากครับเพราะว่าเชลซีนี่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปแบบยาวๆด้วยนะครับขณะที่นิซ่าคินเซล่ารายงานเพิ่มเติมครับว่าฮาคิมซีเอ็กเนี่ยได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากเอซีมิลานโดยมิลานอยากได้ตัวนักเตะในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับและจะขอยืมตัวครับ หก เดือนพร้อมออปชั่นซื้อขาดหลังจากจบฤดูกาลนะครับ ขณะเดียวกันครับฮาคิมซีเอ็กก็ ตอบนักข่าวเรื่องการย้ายออกจากเชลซีครับเขาบอกว่ามันยากที่จะพูดครับยากที่จะอธิบายเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงหน้าหนาวนี้ฟุตบอลเป็นเรื่องที่อธิบายยากนะครับก็สัมภาษณ์แบบกักๆนะสำหรับฮาคิมซีเยกนะครับขณะเดียวกันครับมาเต้โมเรโต้ครับสื่อรายงานว่าเชลซีเนี่ยติดต่อครั้งแรกไปหาปอร์โต้แล้วครับเพื่อสอบถามถึงดิโอโก้คอสตาครับผู้รักษาประตูคนดังของปอร์โต้โดยมีแมนยูไนเต็ดเนี่ยจับตาดูสถานการณ์อยู่เช่นกันครับซึ่งคอสตาเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโรและมีฮอร์เก้เมนเดสครับเป็นเอเย่นอยู่ซึ่งตอนนี้กำลังหาทางออกให้อนาคตของผู้รักษาประตูรายนี้นะครับจับตาดูให้ดีครับผู้รักษาประตูรายนี้นี่เป็น wonderkid ในโลกของฟุตบอลเลยครับใช้ได้นะฮะสำหรับดิโอโก้คอสตาครับอนาคตไกลแน่ขณะเดียวกันครับนายที่มินส์บอกว่าบอร์ดบริหารเชลซีเนี่ยไม่ค่อยซื้อไอเดียการดึงคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทีมแต่ท็อตโบลี่ครับยังสนใจดีลของโรนัลโดอยู่นะครับ นอกจากนี้ครับสกายอิตาเลียยังรายงานครับว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยยังต้องการยืมตัวโรเมลูลูกาคูต่อไปอีกหนึ่งซีซั่นนะครับก่อนหน้านี้ถ้าจำได้ครับเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าเชลซีอยากยกเลิกสัญญายืมตัวแล้วขายขาดไปเลยแต่ว่าอินเตอร์เนี่ยยังอยากยืมต่อนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของจิมมี่ฟลอยด์เซลเบงครับอดีตกองหน้าเชลซีให้สัมภาษณ์ถึงกองเต้ครับเขาบอกว่ากองเต้เนี่ยสมควรได้รับสัญญาฉบับใหม่เพราะการจะหานักเตะมาทดแทนเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากสุดๆนะครับอันนี้เป็นความเห็นของจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงนะครับอ่ะเพื่อนๆครับมีความเห็นว่าอย่างไรกับดีลของอาเดียงราบิโอครับหรือว่าดิโอโก้คอสตาของปอร์โต้ก็เป็นผู้รักษาประตูที่ได้รับการจับตามองนะครับรวมไปถึงเลนโดทอสซาถ้าได้ตัวมาในเดือนมกราคมนี้จะดีหรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับในวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ